สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเซลซิ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้ไม่พลาดเช่นเคยนะครับ จะนำรถที่สภาพสวยๆนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมในตลาดนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับในช่องนะครับ หาไว้ใช้งานนะครับ เป็นรถคู่ใจนะครับผมแล้วก็เช่นเคยนะครับ หลายๆท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามานะครับว่าไหร่จะมี Navara สี่ประตูเกียร์ออโต้เข้ามานะครับ วันนี้มาแล้วนะครับ ผมเข้ามาแล้วนะครับคันนี้มาในปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เลขไมล์น้อยด้วยนะครับ เลขไมล์ก็แค่ แปดหมื่น โลเท่านั้น เป็นรถมือแรกมือเดียวเช่นเดิมนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Navara เอ็ม พี สามร้อย นะครับ สองจุดห้า อี แอล นะฮะ เป็นตัว Caliber ยกสูงด้วยนะครับ เป็นตัว Caliber จากโรงงานเลยนะครับผม แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้มานะครับผม นี่ออปชั่นเยอะแยะเลยนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปดูกันนะฮะ แต่ว่าให้ดูสภาพภายนอกก่อนนะครับว่าสภาพเขาสวยเดิมขนาดไหนนะฮะ แล้วก็เป็นรถบ้านใช้ส่วนตัวนะครับ ไม่เคยบรรทุกของหนักแน่นอนนะครับผม สังเกตได้เลยนะฮะ จากด้านหลังนะครับที่มีผ้าใบปิดอย่างนี้นะครับ เป็นขนของกรุบกริบนะฮะ นิดๆหน่อยๆฮะ ไม่บรรทุกหนักแน่นอนนะครับ เพราะมีผ้าใบปิดอย่างนี้มันบรรทุกได้ไม่เยอะแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับ เอาไปเนี่ยถือว่าพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ จบๆเลยนะครับ ด้านนอกก็สวยงามตามสไตล์นะครับ มีบันไดข้างให้นะครับ ล้อแม็กยางใหม่นะครับ คิ้วกันศาสตร์มีให้ครบนะครับผม นี่นะฮะสภาพโดยรวมสมบูรณ์ดีนะครับผมภายนอกนะครับ สีดำสวยๆแบบนี้นะครับ ออปชั่นเยอะแยะแน่นอนนะฮะ จุใจแน่นอน เดี๋ยวเราค่อยไปได้ดูกันนะครับ โอเค มาภายนอกน่าจะครบถ้วนแล้วนะ ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวไล่ไปก่อนแล้วกัน ไฟหน้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับผม แล้วก็จะมีไฟ daytime running light ปรากฏขึ้นมานะครับ เวลาเราสตาร์ทรถจะมีไฟ daytime ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลนโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกมีให้นะครับรุ่นนี้นะครับผม นี่ฮะโครงสร้างบอดี้ด้านหน้าสวยนะ นี่โอเคไปไปดูภายในดีกว่าครับว่าออปชันมีอะไรมั่งนะฮะ น่าสนใจเลยคันนี้ออปชันเยอะแยะเลยนะครับผม อ่ะ ข้างนอกมีปุ่ม Keyless Go มาให้อยู่แล้วนะครับ สามารถล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถจากด้านนอกได้นะครับ กระจกไฟฟ้า สี่ บานนะครับ แล้วก็เป็นออโต้หนึ่งบานครับ กระจกเก็บหูได้นะครับ แล้วก็ปรับค่าไฟฟ้านะครับผม เบาะหนังนะครับ รุ่นนี้ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับนิดนึงนะครับ สเปคโรงงานนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ว่าเจ้าของเดิมนะครับ หุ้มหนังมาเรียบร้อยนะครับผม มีปั๊มโลโก้นาวาร่านะครับผม น่าจะเบาะเดิมน่าจะอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นตัวหุ้มนะครับ สามารถถอดออกได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเบาะหนังนะครับ แต่ผมว่าเป็นแบบนี้ก็ดีแล้วนะฮะทำความสะอาดง่ายดีนะครับผม โอเค อ่ะ ขึ้นมานะครับในรถนะครับผมพวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยนะครับ ในส่วนของคู่หน้านะครับ แล้วก็ด้านขวานี่จะเป็นตัว cruise control นะฮะ ล็อกความเร็วนะครับผมนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับ ด้านซ้ายนะครับ เป็นตัวปรับตั้งเมนูหน้าจอต่างๆนะครับผม แล้วก็เชื่อมต่อกับวิทยุนะครับ ใช้งานวิทยุก็ปรับตัวนี้ได้เลยนะครับผม อ่า ขออนุญาตสตาร์ทรถสักครู่นะครับ มาสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวดู run แป๊บหนึ่งนะครับอ่ะเลขไมล์ขึ้นมาแล้วเช่นกันนะครับ แปดหมื่น โลนะครับคันนี้ไมล์แท้ไมล์จริงแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ push start นะครับมีให้นะครับผมหน้าจอ Kenwood เดิมนะครับเป็นแบบ touch screen นะครับผมมีให้นะครับผมแล้วก็แอร์นะครับตัว อี แอล จะเป็นแอร์หมุนแบบนี้นะแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ด้านล่างนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับผมแบบเจ็ด speed นะครับมาพร้อมกับโหมดเกียร์ Tiptronic ตัวนี้นะครับผมสามารถขับอารมณ์เกียร์ manual ก็ได้นะครับผมที่ใครที่อยากจะขับมันๆสนุกๆนะครับก็จัดได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับช่องแอร์หลังมีมาให้นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับมีมาให้แน่นอนนะครับด้านหลังนั่งสบายนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับผมแล้วมาแล้วก็ตัวนี้ครับผมตัวกระจกมองหลังนะครับจะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาปรากฏให้ตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะกล้องรอบคันนะครับผมนี่เป็นกล้องหน้านะครับเวลาใส่เกียร์ถอยนะครับภาพจะเปลี่ยนเป็นกล้องหลังนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับผมนี่กล้องสามร้อยหกสิบองศาใครที่รำคาญเกะกะตาก็ปรับปิดได้นะครับผมนี่ปิดได้เลยนะครับผมอ่าโอเคภายในใหม่ๆแบบนี้นะสะอาดสะอาดเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้าง body กันดีกว่าครับว่าคันนี้จะสวยงามขนาดไหนตามซิ่งมาเลยครับมาครับผมเดี๋ยวเราพามาชมโครงสร้าง body กันดีกว่าฮะว่ารถคันนี้เนี่ยโครงสร้าง body เขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมเริ่มกันที่ฝากระโปรงนะครับผมมอกนะครับอยู่นะฮะสติ๊กเกอร์แอร์อยู่นะครับผมปั๊มโลโก้นิสสันอยู่นะครับผมเม็ดอาร์คฝากระโปรงด้านหน้านะครับคมๆชัดๆนะครับซีลตะเข็บนะครับเดินปกตินะครับผมนี่นะครับน็อตแก้มนะครับด้านคนนั่งนะครับผมไม่ขยับนะครับพร้อมกับเม็ดอาร์คคมๆแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะหัวน็อตฝากระโปรงนะครับอาจจะมีเก็บทำสีนิดหน่อยครับผมอาจจะเข้าใจว่าน่าจะเคยมีรอยสะเก็ดหินนะครับกระเด็นโดนฝากระโปรงเขาเลยต้องถอดฝากระโปรงไปทำสีนะครับอ่าฝากระโปรงอาจจะมีเก็บสีบ้างนะครับผมแต่คันหน้าครับเดิมครับผมนี่นะฮะเม็ดอาร์คต้องต้องช้อนดูนิดนึงฮะด้านในซอกเดิมนะครับด้านล่างก็เดิมนะครับผมอ่าแล้วก็แก้มด้านนี้ฮะเดิมครับผมน็อตเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับผมนี่นะฮะก็อาจจะมีนี่ฮะแค่ฝากระโปรงครับชิ้นนี้อาจจะโดนสะเก็ดหินนะครับเจ้าของเดิมเลยมีการเก็บสีฝากระโปรงนะครับส่วนใหญ่รถเวลาเก็บสีชิ้นฝากระโปรงเนี่ยเขาจะต้องถอดฝากระโปรงไปทำนะฮะเขาจะไม่นิยมจะขับรถเข้าไปทำทั้งคันนะครับเพราะว่ามันจะทำให้บานปลายไปได้นะครับผมอ่าก็ด้านหน้าถือว่าเดิมนะครับผมแล้วก็นี่ฮะด้านข้างครับผมผมเปิดไว้แล้วนะครับเม็ดอาร์คนะครับผมตะเข็บต่างๆนะครับด้านซอกพวกนี้นะครับผมไล่ดูนะเบื้องต้นไล่ดูแล้วนะครับทั้งสี่บานนะครับผมอันนี้ผมการันตีเลยนะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักเข้ามาถึงด้านในแน่นอนนะครับผมเม็ดอาร์คเนี่ยชัดเจนนะครับคมๆเลยนะครับ สองนู้นขออนุญาตไม่พาไปดูแล้วกันแต่ว่าเดิมแน่นอนทั้งคันคันนี้ก็อาจจะมีแค่ตำหนินะครับเก็บสีฝากระโปรงมานิดหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะมีเก็บด้านข้างมานิดหน่อยจากการใช้งานเป็นรถมือสองเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะครับก็เป็นว่าโดยรวมถือว่าโครงสร้างบอดี้เนี่ยการันตีให้แน่นอนครับไม่มีชนหนักนะครับผมก็เป็นว่าใครสนใจคันนี้นะฮะ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อยนะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า อี แอล แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวรถเนี่ยมาในปี สองพันสิบแปด เลยนะครับกับเลขไมล์แค่ แปดหมื่น โลนะครับผมราคาเหลือเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม คันนี้โครงสร้างบอดี้สวยนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะครับผมแล้วก็ ถ้าจะซื้อสดก็ไม่ต้องเสียแวตเพิ่มนะครับคันนี้ใครสนใจนะฮะรีบโทรหาซิ่งได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับหรือจะ add Line มาก่อนก็ได้นะครับ ไอ ดี Line ของซิ่งนะฮะจะเป็นที่ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สาม สอง สอง ห้า ห้า นะครับแจ้งว่าสนใจคันนี้นะครับก็แจ้งซิ่งมาได้เลยนะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกดติดตามกด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับตอนนี้เรามีบริการดีๆเช่นเคยนะครับจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับไม่ว่าอยู่ต่างจังหวัดไหนอยู่จังหวัดไหนไหนประเทศไทยนะฮะแล้วก็พอเรื่องผ่านเราก็มีบริการส่งรถให้ฟรีถึงที่เช่นเดิมนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนชื่อนี้ไม่เสียนะครับวันนี้ น่าจะครบถ้วนแล้วครับซิ่งขออนุญาตลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ